สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่เจ็ดนะคะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่นะคะติดตามรับฟังรับชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมานะคะทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะแล้วก็ต้นคลิปบางครั้งคุณป้าหมออาจจะพูดยาวไปนิดนึงต้องขออภัยสำหรับผู้ที่ไม่อยากที่จะฟังนะคะก็ให้เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะแล้วก็ใครนะคะที่นะคะคอมเมนต์นะขอให้คอมเมนต์ในสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะถ้าสมมติคอมเมนต์แล้วมันเป็นการมูลี่นะคะหรือเป็นการที่จะจับจ้วงนะคะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะอันนี้คุณป้าหมอขออนุญาตบล็อกนะคะพี่น้องขาเนาะอันนี้เราตกลงกันแล้วนะคะเพราะว่าการทำนายดวงหรือการทำช่องเป็นแนวทางนะคะเป็นคอนเทนต์ว่าอย่างนั้นเนาะขอแจ้งให้พี่น้องนะคะทราบทั่วถึงกันนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันเลยเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้นจักรพรรดิดีๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะจักรพรรดิก็คือยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่แถมมีสติงอีกต่างหากนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงรับผิดรับชอบนะคะในเอ่อในกิจการนะคะดูแลในส่วนของบริวารนะคะได้สำเร็จนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะบริวารให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีเรื่องของการเงินก็ดีเยี่ยมนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะให้ดีมากเลยนะคะพี่น้องคะใครที่มองวิธีการหาเงินนะคะเล็งวิธีการหาเงินอยู่นะพี่น้องลงมือหาได้เลยมีเงินกองอยู่จริงๆแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นะคะต่อไปนี้ก็สามารถที่จะควบคุมเงินได้แล้วมีโชคมีลาภเข้ามานะมีเงินก้อนโตๆเข้ามาบริหารจัดการการเงินได้นะคะอย่างเป็นระบบนั่นเองนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ดีมากค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่แปดแล้วก็เจ็ดสี่ สี่แปด เจ็ดสี่ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะโชคดีในที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมและบางท่านก็อาจจะมีแปลนที่อยากขึ้นบ้านใหม่นะคะอ่าขึ้นบ้านใหม่เข้าเรือนหอหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องขาก็ถือว่าไพ่ออกมาดีในเรื่องของบริวารครอบครัวด้วยแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางนะคะเดินทางไกลทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จนะคะมีไฟมีพลังนั่นเองสำหรับพี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนบ่อยๆมีโอกาสกำเริบนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ลดในเรื่องความตึงเครียดลงนะคะความเครียดสะสมไม่โอเคนะคะพี่น้องจ๋าจะทำให้สุขภาพของเราไม่ดีนั่นเองแล้วก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉลองกันเป็นทีมงานนะคะฉลองกันเป็นทีมว่าอย่างนั้นนะคะทำยอดขายถึงนะคะเอ่อทำยอดขายถึงได้โบนงโบนัสก็แล้วแต่นะคะอย่างนี้หรือไม่ก็ นะคะร่วมฉลองมงคลสมรสอ่ากับบริวารนั่นเองนะว่าอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าไพ่ออกมาดีนะคะยกเว้นเรื่องของสุขภาพของพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่เจ็ดหนึ่งสองสามขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะหนึ่งถ้วยค่ะนะหนึ่งถ้วยก็คือความอุดมสมบูรณ์บังเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้นนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินโชคดีในส่วนของบริวารคนรักคนในครอบครัวรักสามัคคีกับพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะพยายามที่จะปรับให้เกิดการสมถะสมดุลเป็นตาชั่งทุกเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะให้เกิดความเป็นธรรมนั่นเองในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังนะคะถ้าเกิดว่ามีพันธสัญญามีข้อบทกฎหมายเข้ามาพี่น้องอ่านให้ดีนะคะพี่น้องคะแล้วก็พี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจที่จะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะพักผ่อนพักร่างไปบ้างนะคะพี่น้องขาน่าเหนื่อยมามากในประมาณนั้นหรือไม่ก็ ถ้ามีในส่วนของสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายก็ต้องดูดีๆอย่างว่านะคะพี่น้องขานะไม่อย่างนั้นแหละเราจะเสียเปรียบได้นะคะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าสี่ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพุธกลางวันหนาวละทำงานลุยๆเลยค่ะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะยังคงกำกับดูแลบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีเรื่องของการเงินก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะค้าขายมีกำไรเดินทางทุกการเดินทางมีเงินรออยู่นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เรื่องของการงานก็โดดเด่นบางท่านก็ที่จะสมัครงานเอาไว้ก็นะคะผ่านแล้วนะมี เรียกตัวไปทำงานแล้วมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาอุดมสมบูรณ์นะคะโชคดีนะคะในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของบริวารโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินก็คือตัวนี้คือพี่น้องวันพุธกลางวันดีๆค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่ใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข สี่ นะคะและก็ ห้าหนึ่งศูนย์โทษนะคะสี่ห้าสองหนึ่ง สี่ห้าสองหนึ่งขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนเอาละทำงานเคลียร์งานค่ะพี่น้องคะนะคะทำงานหนักๆลุยๆไปเลยแบกภาระงานนะคะและงานที่เขาต้องทำคนเดียวนี่ประมาณนั้นนะคะสู้ได้สู้ไม่ถอยในเรื่องของกิจการใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์ละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะมีผู้ลงทุนมีผู้ร่วมทุนกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านก็อาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะอย่างนี้ไปทำบุญก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติต้องใช้เงินแล้วมีความกังวลอยู่ก็มีเงินเข้านะคะมีเครดิตอยู่ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะพี่น้องคะอันนี้ต้องพิจารณาดีๆค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์สองหกหก หนึ่งศูนย์สองหกหกค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนนะคะนะ The Star นะคะทุกอย่างดีทุกอย่างนะคะเอ่อที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านี้น่ะนะคะปีก่อนโน้นน่ะอ่า นะคะก็จะเห็นผลในปีนี้แล้วนะทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะสำเร็จนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยพี่น้องวันพฤหัสบดียังคงมีเครดิตอยู่ยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนนะคะที่จะสนับสนุนเรานั่นเองนะคะส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะนะคะพี่น้องจ๋า สุขภาพนั้นเนี่ยให้ระวังตรงช่องท้องอ่าลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนหรือไม่ก็ภูมิแพ้ได้ด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะแต่ไม่หนักเรื่องของการเงินนะนะคะพี่น้องขาใครกังวลในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ต้องใช้เงินนะนะคะหรือเงิน อ่าเพิ่งจะต้นเดือนเนี่ยเงินหมดแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะนะคะยังคงมีเงินเข้ามาล่ะนะเข้ามาปั๊บใช้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมาใหม่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอย่าไปซีเรียสกับมันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดสามห้าขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์แววฟอร์จูนนะคะดวงเปลี่ยนพลิกเลยหน้ามือเป็นหลังมือขึ้นเดือนใหม่ขึ้นปีใหม่นะคะพี่น้องวันศุกร์ดีดีโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของโชคลาภก้อนโตเข้ามานะคะพี่น้องจ้าเอาว่าอย่างนั้นกันเลยแล้วก็อาจจะเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ไกลๆนะคะอืมแล้วก็คิดที่จะเดินทางไปหาหรืออย่างไรในกรณีที่นะคะคนรัก นะอยู่ไกลๆนะคะและเราเป็นห่วงได้อยู่นะคะแต่อย่าระเวงนะคะพี่น้องวันศุกร์ขานะเขายังคงให้ความรักเราอยู่ในว่าอย่างนั้นนะสำหรับสีถ้วยขึ้นและก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งในบางเรื่องก็ไม่ต้องไปเซ็งนะคะต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักแล้วก็มีความกังวลเอามากๆหมกมุ่นครุ่นคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคิดย้อนหลังคิดล่วงหน้านะคะเอ้ยปีนี้อาจจะไหวไหมจะแย่กว่าปีที่ผ่านมาไหม เรื่องเงินเรื่องหนี้สินเป็นแบบไหนอย่างไรนี่คิดมากคิดเยอะนะถ้าเป็นไพ่ในลักษณะแบบนี้คือพี่น้องวันศุกร์นะเอออันนี้ต้องปรับนะช่วยไม่ได้นะต้องปรับที่ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์แปดสี่ หนึ่งศูนย์แปดสี่ขอให้เฮงๆค่ะ สุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะเอาอันนี้ก็เหมือนกันค่ะทำงานไปค่ะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่ยังคงดูแลบริวารควบคุมกิจการสำเร็จมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ปีที่ผ่านมายังแกะไม่ได้เนี่ยแกะได้แล้วนะคะพี่น้องนะสำเร็จได้แล้วนะเออแล้วก็วางแผนลงมือเลยนะคะวางแผนเรื่องอะไรนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นพี่น้องวันเสาร์อยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรวางแผนแล้วก็ลงมือทำเขาบอกว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็รักสามัคคีกันขึ้นใครที่ น้อยๆกับคนรักอยู่ก็มีโอกาสเกิดรักหวนนะคะพี่น้องขาหรือเจอคนรัก เก่าก็ได้นะประมาณนี้นะไพ่ออกมาค่อนข้างดีค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งหก สี่หนึ่งหนึ่งหกขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ